พี่เดี่ยวหลับหาวแล้วครับทุกคนสงสัยจะง่วงนอนแล้วครับ <laughs> ไปนอนไหมพี่ Khontidtiew สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่กับพี่เดี่ยวหลับครับทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แอดโชคดีมากๆเลยครับ ได้เจอพี่เดี่ยวหลับด้วยครับ ตอนเช้าพี่เดี่ยวหลับออกมาจากป่าครับทุกคน พี่เดี่ยวหลับบอกว่าภารกิจของพี่เขาวันนี้ก็คือ ออกตรวจบ้านเจ้าหน้าที่นั่นเองครับ ตอนเช้าบรรยากาศเย็นสบายครับ แสงแดดอ่อนๆ พี่เดี่ยวหลับออกมาเดินเล่นครับทุกคน ดูทรงน่าจะเพิ่งตื่นแน่ๆเลย แล้วก็แอบไปเล่นน้ำโคลนที่ไหนมาแน่ๆ ตัวดำปิ๊ดปีเลย อันนี้คือท่าประจำของพี่เขานะครับ เดินไปกัดงวงไปเหมือนโชว์หล่อด้วยครับ ดูท่าโพสเขาสิครับ หล่อมากๆเลย แอดยังชอบเลยครับทุกคน พี่เดี่ยวหลับหล่อมากๆ แอดอยากให้ทุกคนได้มาเจอนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พี่เขาจะออกตรวจบ้านพักเจ้าหน้าที่นั่นเองครับ ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่าจะตรวจบ้านไหนก่อน แต่พอเดินมาได้สักพักก็เจอม้าหินอ่อนที่ผุพังอยู่ครับ เอ๊ะจะนั่งดีไหมนะ พี่เดี่ยวหลับพี่นั่งไม่ได้หรอก ไม่ต้องนั่งหรอกครับ <laughs> ตอนนี้ผมใช้เลนส์ซูมนะครับทุกคน อยู่ไกลมากๆเลย เพราะว่าพี่เขาเดินไวมากไม่กล้าอยู่ใกล้ แล้วก็ช้างป่าอันตรายมากๆนะครับทุกคน เห็นพี่เขาใจดีแบบนี้ พี่เขาดุมากครับบอกเลย พอเดินมาได้สักพักครับทุกคน เจอบ้านสองหลัง พี่เดี่ยวหลับบอกว่าจะอยู่หลังไหนดีนะ ทุกคนว่าพี่เดี่ยวหลับจะเลือกหลังไหนครับ หลังนี้หรือเปล่านะ สีขาวสดใส แต่พี่จะขึ้นได้ไหมอ่ะพี่เดี่ยว กัดงวงไปคิดไป เอ๊ะจะเหมาะกับตัวเราไหมนะ <laughs> พี่เดี่ยวหลับไม่เลือกหลังสีขาวครับทุกคน แต่กำลังมองดูบ้านอีกหลังนึง บ้านหลังนี้สวยมากๆเลยครับ แล้วก็ทุกคนเชื่อไหมว่าคลิปนี้เป็นคลิปในฝันของแอดเลยนะ เพราะว่าแอดอยากเห็นช้างเดินผ่านบ้านหลังนี้ครับ เพราะว่าเวลาเขาเดินผ่าน ทุกอย่างมันลงตัวเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับทุกคน สวยมากๆ และแอดดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ พอพี่เดี่ยวหลับเดินมาได้สักพักครับทุกคน เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคัน กะว่าจะขับไปดูบ้านอีกหลังหน่อย พี่ขับไม่ได้หรอก อย่าขึ้นเลยนะครับ พอเดินมาได้สักพักหนึ่ง เอาแล้วทุกคน คิดไม่ผิดจริงๆ เดินมาได้สักพัก ง่วงครับทุกคนทีนี้ ยืนซึมเลยครับ ดูสิครับ และภาพที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้คือ พี่เดี่ยวหลับหาวครับทุกคน ดูสิครับ จะเริ่มแล้วนะ คันงวงแล้ว คันงวงแล้ว หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย <laughs> ง่วงเหรอพ่อ <laughs> ก่อนจบคลิป แอดขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชม Khontidtiew และกดติดตาม Khontidtiew นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ